เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนกับผมมาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาของปู่โคราช เมื่อวันจันทร์กับเขาตรงๆเมื่อวันพุธปัดหลุดพี่น้องเขาตะเลขวิ่งเลขมันออกเป่าออกเบิ้ล เลขมันออกเก้าหนึ่งหนึ่งเลขมันออกเบิ้ลก็คือหนึ่งหนึ่งบนนะ ส่วนล่างเนี่ยก็คือศูนย์เก้า แต่ของปู่โคราชนี่วิ่งรูดเขาที่ศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งกับศูนย์มาทั้งบนมาทั้งล่างนะพี่น้องเนาะหนึ่งกับศูนย์มาทั้งบนมาทั้งล่าง ของปู่โคราช นี่ลาวพัฒนามันออกเมื่อวัน เมื่อวันพุธ หนึ่งหนึ่งกับศูนย์เก้า
เข้าทุกวัน มาแล้วมาเลย
อ้าวพี่น้อง พี่น้องท่านใดจะเข้ากลุ่มเข้าไล่จะเข้ากลุ่มกะไอดีไล่มาได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้าฟรีไม่เสียตังค์เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนห้าน้อยนี่ก็แตกคู่มือเข้าคู่มือพี่น้องห้าน้อยอ่ะ แตกคู่มือเข้าคู่มือ อืม ขั้นพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้าบ่เปลี่ยนพี่น้องก็ให้โทรมาเบอร์ข้างบนนะ ขั้นเขาส่วนมากที่มี ซุ่มแม่ๆเพิ่นนี่เข้าบ่เปลี่ยนนี่ อันนี้ ไอ ดี ไลน์นี่ หรือว่าแอดไลน์นี่ เขาว่าเป็นไก่โทรมาเบอร์นี้ได้พี่น้องได้นี่โทรมาเบอร์นี้ ศูนย์เก้าสองเก้านี่หนึ่งแปดศูนย์ เจ็ดสามตัว เอาตามนี้ได้พี่น้องได้ มาเบิ่งแนวทางของปู่โคราชกัน เดี๋ยวพี่น้องหาก่อน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแน่นอน เข้าแน่นอน วันศุกร์ ที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองห้าหกเจ็ด
ปู่โคราช นะ วันศุกร์ ยี่สิบเก้า มีนา งวดสุดท้ายของเดือนมีนาคือลาวพัฒนา
แล้วก็ตากแดดก็คือครีมกันแดดตัว
หกเจ็ด
ใช้ครีมกันแดดนะ
ก็คือเริ่มงวดแรกก็คือเดือนเมษาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ งวดนี้เป็นงวดสุดท้าย
ครีมที่มันมีกันแดดสามสิบบวกบวกห้าสิบบวกบวก มันกันแดดหลาย อืม
ลาวพัฒนา
อ๋อแต่ข้อยก็ใส่หมวก กันได้แน่นอน แต่ข้อยก็แต่ข้อยก็ใส่หมวกกันได้แน่นอน
ปู่โคราช
อ้าวดำก็ฮักคือเก่านั่นล่ะ
วิ่ง
นั่นล่ะบักหลาเอ้ยได้ได้ลูกผู้ชายหาลูกแม่หญิง เฮ็ดเอาลูกแม่หญิงหั้นแฮ่งได้ค่าดอง
วิ่งลูด
แฮ่งบ่เสียเด้อค่าดองน่ะ ได้ได้ผู้เออได้
บน
เสียค่าดองเด้อ ได้แม่หญิงแฮ่งบ่ได้แฮ่งบ่เสีย
วิ่งลูดบนล่าง หนึ่ง โอ้ หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองบ่มีตัวเน้น ของปู่โคราช
แม่น
หนึ่งกับสองไม่มีตัวเน้น ส่วนหลักหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด อันนี้คือหลักหนึ่ง ส่วนหลักสอง สองหก สองเจ็ด สองแปด อ้าวพี่น้องเฮาแคปหน้าจอนะครับเด้อ วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้ามีนาสองห้าหกเจ็ดงวดสุดท้ายของเดือนมีนาลาวพัฒนา ของปู่โคราชบนล่างปู่เคยวิ่งรูด หนึ่งกับสอง ส่วนจับคู่นั่นก็มีอยู่ตัดหลักหนึ่งกับหลักสองส่วนหลักหนึ่งกับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ส่วนหลักสองกับสองหกสองเจ็ดสองแปด เลขกับบนหลายคู่หกคู่หกหางบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ มือวันจันทร์บัดเข่า มือวันพุธบัดเข่าตะเลขวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่ง เอามาตามกันต่อนะพี่น้องเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่ง บ่มักกะพาน อันนี้คือแนวทางลาวพัฒนาของปู่โคราชเอากราบขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆครับผม ที่ให้แนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีมั่นๆแห้งๆปังๆกันเมื่อแรกในสองทุ่มครึ่ง เอา เพชรพารวยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ได้พี่น้องเด้อคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ บ่ได้เสียเงินดอกพี่น้องกดไลค์กดฟรีไม่เสียสตางค์ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม